เป็นช่วงท้ายเกมที่ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆ เพราะโค้ชเบิ้ลครับสามารถวางแผนและก็เร่ง speed ด้วยพลังและศักยภาพของลูกทีม จนสามารถคว้าแต้มจากทั้งสองโจทย์การแข่งขันในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้สำเร็จ
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย
การงานไม่ทำนั่งเล่นแต่ TikTok ไถ feed มันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอน
ทำให้ตอนนี้ครับเพชรสีแดงไล่ตามเพชรสีน้ำเงินของโค้ชก้องขึ้นมาติดๆมีเพียงเพชรสีเหลืองเท่านั้นแหละครับที่ต้องเร่งเครื่องเต็มกำลังเพื่อตีเสมออีกสองทีมให้ได้ วันนี้ครับโค้ชลำเพลินจะล่าแต้มเกมหนีตายเพื่อช่วยลูกทีม และเหล่าลูกทีมจะคว้าแต้มจากโจทย์การแข่งขันได้หรือไม่เอาใจช่วยพวกเขาไปพร้อมๆกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมากันแล้วฮะเพชรตัดเพชรสามสีซีซั่นสาม เพชรตัดเพชรสามสีซีซั่นสามสนับสนุนโดยเงินชัยโยสินเชื่อเงินด่วนประกันพรบต่อภาษีครบจบที่เงินชัยโย ใกล้แล้วนะครับตอนนี้เราจะรู้แล้วว่าสีไหนจะได้เป็นแชมป์เหลืออีกไม่ถึงห้าโจทย์เพลงด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาตามลุ้นกันนะฮะสามท่านก็รอพร้อมอยู่แล้วครับคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ เริ่มที่อาโนตเชิญยิ้ม
สวัสดีครับ
พี่สุนารีราชสีมา และคุณครูสลาคุณวุฒิ สวัสดีคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยนะครับและนี่คือสุดยอดดนตรีที่อยู่กับเราครับวงกลัดแบนครับ อ่ะโค้ชสามสีของเราพร้อมแล้วครับเริ่มกันที่เพชรสีแดงครับโค้ชเบิ้ลปทุมราชครับ มาแล้วครับโค้ชสีแดงของเรานะครับคุณเบิ้ลปทุมราชพร้อมกับลูกทีมเพชรสีแดง และเพชรสีน้ำเงินครับโค้ชก้อง ห้วยไร่ครับ ทำไมตอนยกมีไหว้ก็มีเสียงด้วยฮะ เป็นกีตาร์
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มันมันเกี่ยวเกี่ยวกับสายเชื่อมตัวเนี้ยเนี่ย
อ๋อมันเชื่อมกันได้เหรอฮะ อ๋อ
หนึ่งสองสาม
เอามันต่อตรงได้นะ
ครับแกะนะแกะมาได้
เออ ผูกผูกซะแน่นเชียว และลูกทีมเพชรสีน้ำเงินครับ ต่อมาครับเพชรสีเหลืองครับโค้ชลำเพลินวงศกร
อ๋อนี่ต้องเล่นด้วยเหรอ
สวัสดีครับ เราต้องมี action ด้วยและลูกทีมเพชรสีเหลืองครับ คุณผู้ชมครับกติกาการแข่งขันเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
กติกาเพชรตัดเพชรสามสีซีซั่นสามศิลปินจะถูกแบ่งออกเป็นเพชรทั้งสามสีและแต่ละสีจะถูกนำทีมด้วยโค้ชสุดหล่อทั้งสามท่านซึ่งในทุกโจทย์การแข่งขันครับพวกเขาจะต้องส่งลูกทีมลงสนามทีมละหนึ่งคนเพื่อคว้าแต้มการตัดสินจากสองในสามเสียงของคณะกรรมการแต่หากทีมใดได้รับการตัดสินสามเสียงจะได้รับคะแนนคูณสองไปครอง และกติกาพิเศษในครั้งนี้โค้ชทั้งสามท่านจะต้องต่อสู้ตามโจทย์เกมที่รายการวางไว้เพื่อชิงแต้มหนีตายในสัปดาห์นั้นให้กับทีมเมื่อแข่งขันถึงโจทย์สุดท้ายทีมใดที่มีคะแนนสะสมมากที่สุดถือว่าเป็นผู้ชนะในซีซั่นนี้ทันที
เริ่มกันที่เกมนี้ครับ intro คาราโอเกะครับเดี๋ยวผมจะ random นะครับแล้วก็ดูว่าเพลงอะไรทีมงานจะแจ้งมานะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นเรา random นะครับและเพลงที่จะร้องวันนี้คือเพลงมาครับ หยุดครับ กับคำสาลาครับ
อ่านี่เป็นกลางเป็นกลางเป็นก่ลาง
อาถือว่าเป็นกลางๆนะครับผม
เป็นกลางกลางกลาง
อ่า พร้อมนะครับกับคำสาลาพร้อมแล้วเริ่มครับ
Hello Thailand
เฮ้ย no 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 เฮ้ย ฮัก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 
ทำไมมาเรื่อยเลย Hello Thailand เนี่ย
เราจะเอาให้เพราะ
คำสั้นๆที่ความยาวมันบ่ถึงนาที อาจทำลายหลายล้านนาที สิ่งดีๆที่เฮาร่วมก่อ ใจเย็นไว้สาเว้ายังออกมาหูโตบ่นอ เรื่องมือนี้อายสิบ่คือต่อ แต่อยากขอ แต่หากเฮา
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนคนดีของอาย แต่กี้แต่ก่อนฮักกันสำใดอยากให้ลองตรองดูจักคราวเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้าว บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่า คือเก่าไอ้ขอให้เจ้ากับคำสา ลา
คำสั้นๆแต่ความหมายมัน รุนแรงเกินไป มันสะเทือนไปแล้วหัวใจ สะเทือนไปทั้งรายการ ไม่เคยร้องเพลงที่เขาตั้งใจมาให้สักครั้ง เล่นคอนเสิร์ตก็ร้องเพลงดัง แล้วก็แปลงเพลงเขาเละหมดสมน้ำหน้าตัวเอง เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สาก่อนคนดีของอาย แต่กี้แต่ก่อนหากันสำใดอยากให้ลองตรองดูจะคราวเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้าวบ่ต้องปากันหากันคือเก่าให้เป็นคือเก่าอ้ายขอให้เจ้ากับคำสา ลา
ผมจำได้เพลงนี้
Hello Thailand
ไอ้เฮ้ย
มีเนื้อนี้
โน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 
สาธุให้ผู้ขาได้ท่อนฮุกจักเทือในเด้อพอได้โชว์เสียงจักหน่อยในท้อ ตัดออกไปร้องประจบจักเพลงอยากอายลูกอายหลานอายพ่ออายแม่อยู่ทางบ้าน อะ
คำสั้นๆที่ความหมายมันรุนแรงเกินไป มันสะเทือนหอดหัวใจอายเก็บเอาไว้เศร้าเว้าเด้อลา อยู่กันมาดนต้องมีสักคน ที่มีปัญหา ผิดใจกันก็เรื่องธรรมดา อย่าถือสาให้มันเป็นเรื่องราว
น้ำเงินครับ
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนคนดีของอาย บ่ต้องตัวกัน หากันสำใดอยากให้ลองตรองดูจะคราวเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้า อย่าพึ่งตัวกันหากันละคือเก่าให้เป็นคือเก่า ไอ้ขอให้เจ้า come back เด้อ baby
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สากอนคนดีของอายแต่กี้แต่ก่อนหากันสำใดอยากให้ลองตรองดูจักคราวเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้า บ่ต้องปากันหากันคือเก่าให้เป็นคือเก่า ไอ้ขอให้เจ้ากับคำสา ลา
สุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่า ขอบคุณทุกความสุขทุกกำลังใจที่มอบให้
สีที่ได้คะแนนในเกมนี้คือ สี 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 สีแดงครับ
My God. Wow, today is that. Now I so happy so much, bro. Wow.
เมื่อเช้ากินแฮมเบอร์เกอร์มาเหรอ อ้าวสรุปฮะสีแดงได้ไปก่อนหนึ่งคะแนน โจทย์ที่หนึ่งครับโจทย์ลูกทุ่งเพลงครูครับ เลือกเพลงของคุณครูนักแต่งเพลง
ครับ
นะมาคนละหนึ่งเพลงแล้วก็เลือกคนร้องมาครับตัวแทนแต่ละสี
อ๋อ
อ่ะเริ่มที่สีแดงครับคุณเลือกใครฮะ
พี่โบรสปรัชญากับบทเพลงโรคแพ้ความสวยกับคุณพ่อเสรีรุ่งสว่างครับ
โบ๊ทปรัชญาครับ อ่ะสีน้ำเงินครับส่งใครครับวันนี้
คุณท็อปชีวินครับ กับผลงานเพลงสาวเกาหลีของพี่พีเสดิร์ดซึ่งเป็นผลงานของอาจารย์ วสุห้าวหาร
อืมครับผมนะฮะ สีเหลืองครับส่งใครฮะ
ศิลปินบอมบอมบี้ครับผมกรณิกาครับผม
บอมบอมบี้นะครับ อ่ะพร้อมครับเริ่มที่สี
สีเหลืองนี่แหละครับ
เหลืองนะฮะ
เพราะว่า มันสีเหลืองเนื้อไอ้ตัวน้องมันไป
กับบอมบอมบี้ฮะก้อนนิกาครับเชิญครับ
กอนิเกอร์บทเพลงการขับร้องของมนแคนแก่นคูนเจ้าของฉายาบ่าวเสียงสุดเสน่ห์ซึ่งเป็นผลงานจากปลายปากกาครูเพลงชื่อดังครับอย่างสลาคุณวุฒิที่ตั้งใจถ่ายทอดตัวอักษรทุกคำจากเรื่องจริงของผู้ชายคนหนึ่งนอกจากนี้ครับยังมีผลงานการประพันธ์บทเพลงให้ศิลปินชื่อดังอีกนับไม่ถ้วนและก็ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติครับจากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ครับบอมบอมบี้จะใช้บทเพลงกรนิกาลงสนามต่อหน้าครูเพลงเพื่อคว้าแต้มให้เพชรสีเหลืองได้หรือไม่เชิญรับชมได้เลยครับ
มื้อนี้บอมได้ลงโจทย์ลูกทุ่งเพลงครู สำหรับเพลงที่บอมจะนำมาฮ้องในมื้อนี้ชื่อเพลงว่า กรนิกาของอ้ายมนต์แคนแก่นคูนเนาะ เหตุผลที่บอมนำเพลงนี้มาฮ้องก็เพราะว่าเป็นเพลงที่แต่งจากชีวิตจริงของผู้ชายคนหนึ่งเนาะที่ตามหาผู้หญิง โดยที่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะติดต่อหาผู้หญิงที่ชื่อกรนิกาช่องทางใดเนาะเพิ่นก็เลยติดต่อหาพ่อครูสลา ให้แต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นสื่อในการที่จะติดต่อหาผู้หญิงคนนี้ ซึ่งบอมเห็นว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายเพลงหนึ่งและบอมก็มักในผลงานเพลงนี้เนาะก็เลยอยากจะนำเสนอเพลงนี้ในเวทีเพชรตัดเพชร ฝากถึงเพชรทั้งสองสีเนาะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะบอมก็จะเฮ็ดผลงานของตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อที่จะเก็บแต้มมาเป็นของเพชรสีเหลืองให้ได้ และเจอกัน
นักร้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ้าวมาแล้วเหรอ
ครับผม
สบายดีไหมลูก
ครับผมสบายดีครับ นี่ครับ นี่เป็นเงินที่บอมตั้งใจหามาเพื่อเป็นค่ารักษาของน้องกรณ์นะครับ แล้วตอนนี้น้องกรณ์เป็นยังไงบ้างครับ
บอมลูก บอมไม่อยู่สองเดือนนะนะ ตอนนี้นะ เจ้าชัยอ่ะ ลูกของพ่อผู้ใหญ่อ่ะเขาก็มาคอยดูแลน้องกรณิกาอยู่นะ จนสองคนนั้นตอนนี้เขาพากันไปอยู่ที่กรุงเทพแล้ว เจ้าชัยเขาพากรณิกาน้องอ่ะไปรักษาที่ในตัวเมือง น้องจะได้หายดี ถ้าหากว่าบอมรักน้องจริงอย่าถือโทษโกรธน้องเลยนะ อยากเห็นน้องมีความสุขไหมล่ะลูก
ครับ
เงินนี่บอมเก็บไว้แล้วกันนะลูกนะ น้ารับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ น้าไปก่อนแล้วนะลูกนะ ดูแลตัวเองนะคะ
อยู่กับความเหงาเหมือนคนที่เมาน้ำตาผู้หญิงชื่อกรณิกาปาดน้ำตามาราดดวงใจ มาอยู่มาพักทำให้รักมากแล้วก็จากไป เกิดมาไม่เคยโดนใครทำใจพี่เจ็บอย่างนี้รักกันนานปี ไม่มีความหมายหรือไร ผู้ชายที่มีแต่ให้ผิดเรื่องใด จึงไม่ปราณี เขาดีแค่ไหนจึงกล้านอกใจผู้ชายคนนี้แอบคบแอบทำย่ำยีหนีตามเขาไปไม่ลา ก่อน นิกา อยู่ไหน หัวใจพี่คร่ำครวญหา ทุกทุกที่ ที่เราเคยใกล้ชิด มองนิดนิดยังสะกิดน้ำตา เจ้าหลงผิดไปหรือตั้งใจนี่นา ช่วยกลับมา เล่าให้ฟังได้ไหม ถูกรอยความหลังสั่งคำกับใจทุกวันให้ตามเจ้าคืนรักกันปลูกต้นฝันแทนต้นทำใจ อกพี่ที่ช้ำแต่ยังท่องจำคำว่าอภัย อยากกอดรับเจ้าคืนใจ ได้ยินไหม น้องกรณิกา ก่อน นิกา อยู่ไหน หัวใจ พี่คร่ำครวญหา ทุกทุกที่ ที่เราเคยใกล้ชิ ด มองนิดนิดยังสะกิดน้ำตา เจ้าหลงผิดไปหรือตั้งใจนี่นา ช่วยกลับมา เล่าให้ฟังได้ ไหม ถูกรอยความหลังสั่งคำกับใจทุกวัน ให้ตามเจ้าคืนรักกันปลูกต้นฝันแทนต้นทำใจ อกพี่ที่ช้ำแต่ยังท่องจำคำว่าอภัย อยากกอดรับเจ้าคืนใจ ได้ยินไหมน้องกรณิกา อยากกอดรับเจ้าคืนใจกลับมาได้ไหม น้องกร ณิกา
เสียงปรบมือด้วยนะครับ ผลงานจากบอมบอมบี้ตัวแทนจากเพชรสีเหลืองนะครับ ผู้ประพันธ์ก็คือคุณครูสลาคุณวุฒินะครับ ซึ่งท่านก็มีผลงานมากมายนะครับ ครูครับพูดถึงบทเพลงกรณิกาหน่อยครับ
จริงๆเพลงนี้มันเป็น เพลงส่วนตัวของของพี่คนหนึ่ง ซึ่งในเส้นทางชีวิตการเขียนเพลงครูครูก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งครูต้องเจอกับเรื่องที่มัน มันดูเหมือนสร้างขึ้นแต่มันเป็นเรื่องจริง คือวันนั้นครูไปซื้อหนังสือที่ร้านแล้วพอเดินออกมามันเหมือนมีคนเดินตามพอหันมองก็เป็นพี่คนนั้นแหละแต่งตัวเหมือนคนทำงานหนักและครูก็ไม่เคยรู้จักท่านมาก่อนและท่านก็มาดักพบ แล้วก็บอกว่า เขามาดักรอครูหลายสัปดาห์แล้ว รู้ว่าครูจะต้องมาซื้อหนังสือที่ร้านนี้วันไหนเขาว่างเขาจะมานั่งกินกาแฟอยู่แถวๆนั้นเผื่อวันใดที่ครูสลามาซื้อหนังสือจะได้เจอ เขาเป็นคนมีตังค์นะครับ เป็นผู้รับเหมางาน ระดับสองร้อยล้านขึ้น แล้วก็ในชีวิตได้ได้พบปะกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งลำบากมากแล้วก็มาอยู่ในฐานะกรรมกรด้วย แล้วเขาก็ดูแลจนชีวิตทุกอย่างดีขึ้นหมดและอยู่มาวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้ หายไปจากเขา และเขาก็งงและสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ครูเขียนเพลงนี้คือเขาดีแค่ไหน จึงกล้านอกใจผู้ชายคนนี้ นั่นคือความรู้สึกของพี่คนนั้น เขาเขาร้องไห้นะฮะเขาพาครูไปนั่งที่ร้านกาแฟแล้วก็ก็เล่าก็มีน้ำตาแล้วก็บอกว่าให้เขียนเพลงให้หน่อย ครูก็แต่งแล้วก็หาคนมาร้องซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้เล็งเป้าว่าต้องเป็นใคร แต่พอถามแกแกบอกว่าแกก็ชอบนักร้องอยู่ ไม่แดงจิตรกรก็มนแคนแก่นคูน ก็เลยให้มนแคนร้อง แต่มันก็มีเรื่องแปลกว่า เพลงยังไม่จบสนิทดี ผู้หญิงคนนั้นกลับมา และเขาก็ชื่อกรณิกา ครูเขียนเพลงให้เขาสองเพลงนี่คือหนึ่งในสองเพลง ซึ่งพอทุกอย่างเขาลงตัวแล้วเนี่ยครูถึงกล้าเผยแพร่เพลงนี้นะครับชื่อเพลงกรณิกาครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณครูครับ ผู้ถ่ายทอดแล้วครับวันนี้ได้รับเกียรติ
ก็รู้สึกดีเนาะเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่บอมมักฮ้องโดยตลอดเลย และก็ที่เลือกเพลงนี้มาเพราะว่าอาจจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ครูสลาแต่งจากชีวิตจริงแด่ แล้วก็อาจจะเป็นเพลงที่ครูเพิ่นรู้เกี่ยวกับรายละเอียดของเนื้อในเพลง
ครับผมนะฮะ โค้ชนะครับผลงานของลูกทีมครับ
เอิญครับก็ขอขอแสดงความเคารพกับครูบาอาจารย์นะครับ
นี่เคารพมากไม่เหมือนอีกคนหนึ่งไม่พูดไปมั่วเลย
ที่แต่งแต่งเพลงให้พวกเรานะครับผมยิ่งฟังครูพูดมันยิ่งยิ่งประทับใจกับสิ่งที่ครูมีให้ต่อทุกคนจริงๆไม่ใช่เฉพาะลูกศิษย์แต่อันนี้คือเขาไม่ใช่ลูกศิษย์เลยแต่เป็นกลับกลายเป็นใครก็ไม่รู้ที่ครูก็ให้ความสำคัญกับชีวิตของเขาก็ถือว่า ความเป็นครูมันมันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็บอมบี้ครับวันนี้ก็ทำได้ดีทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีในในที่สุดของตัวเองแล้วแหละเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ ผมรู้สึกว่ามันร้องยากสำหรับผมเองนะมันเป็นเพลงอารมณ์ครับเป็นเพลงที่ต้องใช้ใช้อารมณ์ร่วมในการร้องเพลงมันมันละเอียดพอสมควรครับแต่บอมบี้ทำทำได้แบบนี้ก็ดีที่สุดแล้วครับสุดยอดครับ
ครับผม พี่ตั๊ดครับ
โดยส่วนตัวตั๊ดชอบชอบน้ำเสียงของบอมบี้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรแต่ถ้าจะเป็น แนวหวานแนวเศร้าอย่างเงี้ยจะเป็นจะจะมาทางเขาแล้วครับถ้าเป็นมวยก็มวยหมัดหนักครับวันนี้ทำได้ดีมากครับ
ครับผมพี่วิทย์ครับ
ครับก็ วันนี้น้องทำได้ดีครับน้องเสียงเสียงน้องเป็นเสียงนุ่มๆสื่ออารมณ์ได้ดีอยู่แล้วครับวันนี้ชอบครับ
ครับผมขอบคุณครับอโนตครับ
ขอบใจจ้า
เพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ที่ผมชอบนะคือผมเป็นคนที่ชอบวิธีการเขียนเพลงของครูสลา แกเขียนได้หลากหลายอะ แต่โดยเฉพาะเพลงนี้มันเป็นลูกทุ่งจ๋าเลยนะมันเป็นลูกทุ่งสี่ท่อนกลอนแปด มันมีสัมผัสนอกสัมผัสในที่สวยสดงดงามมากแล้วก็เรื่องราวของเพลงมันมันน่าฟัง แล้วแล้วเสียง ของบอมเนี่ย มันเหมาะกับเพลงนี้ มันมันเศร้าคิดถึงผู้หญิงที่ชื่อกรณิกาจริงๆอย่างที่เราอยากได้เลยพลังพลังดี คู่ต่อสู้เท่านั้นที่จะตัดสินว่าเราร้องดีหรือไม่ดีวันนี้เดี๋ยวลุ้นกันครับ
พี่สุครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะมากครับ แล้วก็บอมก็เลือกเพลงนี้มาร้องให้ฟัง มันก็ลงตัวกับเสียงของบอมแล้วก็เสียงเพราะ แต่แม่ก็รู้สึกนะว่าวันนี้สมาธิบอมไม่รู้ ไม่ค่อยสถิตอยู่กับเรื่องราว ไม่รู้ว่ามีอะไรที่ต้องกังวลหรือเปล่า เนื้อเพลงไหมหรืออะไรก็ก็แม่ไม่รู้ได้
พอดีว่าหม่อมบ่สบายหน่อยหนึ่ง
เออแม่แม่รู้สึกว่าหนูกังวลนะเพราะว่ามันดูแววตามันไม่ไปกับเรื่องราว เล็กๆเยอะเหมือนกัน ซึ่งปกติแล้วบอกไม่ไม่ต้องทำอะไรเลย เวลาขึ้นเวทีเหมือนมันจะไปเองของมันโดยธรรมชาติ วันนี้รู้สึกนิดๆลูกแต่หลังโซโล่มารู้สึกเออมันมันมาดีขึ้นครับ
ครูครับ
ทางแบบนี้ก็เป็นทางของบอบอยู่แล้วนะลูกเพลงลูกทุ่งแบบลูกทุ่งสี่ท่อน แล้วก็ทำนองแบบลูกทุ่งแท้ๆ มันเข้าทางบอบอยู่แล้ว แต่วันนี้ทุกคนรู้สึกตรงกันก็คือว่ามันเหมือนมีอาการพะวง เพราะว่ามันมีอาการดีเลย์ด้วยนะ เหมือนร้องไปคิดไปแล้วมันสมาธิมันพร้อมจะหลุดตลอด อันนี้ถ้ามองในในส่วนที่เป็นปัญหานะลูก แล้วก็พอหลังโซโล่นี่มันมาดี อยากให้สุดกว่านี้ เพราะว่ามันเป็นทางของบอมอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เรารู้สึกพะวงหรือไม่สบายอะไรก็แล้วแต่ มันก็เลยมีความว่าไม่สุดอยู่เล็กๆเท่านั้นเอง เราเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยนะครับ ผ่านไปแล้วครับ ผลงานจากเพชรสีเหลือง
ในเรื่องของน้ำเสียงต้องบอกเลยนะครับว่าฟังเพราะแล้วก็ฟังเพลินจริงๆ เพราะถึงแม้ครับในด้านการถ่ายทอดอารมณ์จะยังไม่เต็มร้อย แต่ก็ไม่ทำให้ความสมบูรณ์ของโชว์นี้นี่ลดลงไปเลย